โอ้ นี่ครับ กำลังเดือดเลย ลมแฮงนิดนึง สวัสดีครับ มื้อนี้ตอนบ่ายๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกงปลากันครับ เมื่อวานนี้ไปตลาดไปซื้อปลา ปลาข่อมาตัวหนึ่งครับ นี่ ถูกมากเลย อันนี้ตัวละ 20 บาท ตัวละ 20 บาทนี่นะครับ ผักเขาก็มีผัก อันนี้ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักครับ แล้วก็มี อันนี้ผมชอบกินมากนี่ อันนี้จะเป็นยอดบักบวบครับ ยอดบักบวบ อันนี้กำกี่บาทนะ
กำละ 10
อันนี้กำละ 10 บาทครับ กำละ 10 บาท เดี๋ยวเราจะทำแกงกัน เดี๋ยวกำลังตำพริกนะครับ
ไปใส่หม้อเร็ว
ๆ ไป เดี๋ยวปลาไปใส่หม้อก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวมาใส่ปลากันครับ นี่ปลา อันนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เอาเกล็ดมันออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ นี่ กินแซ่บๆ กันครับ อันนี้ผมใส่มือเลยนะ นี่ครับ เดือดเรียบร้อยแล้วครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาใส่ข้าวเบือกันครับ นี่ถ้าเราบ่แกงอ่อม ถ้าเราบ่แกงก็เราต้มใส่มดแดงนี่ครับ สุดยอดเลยนะนี่นะ โอเค เดี๋ยวมารอติดตามกันครับ น่าจะเผ็ดได้ใจ อันนี้คือเราปรุงเรียบร้อยเลยนะครับ ปรุงกับข้าวเบือเลย จะเป็นชูรส เป็นเกลือ เป็นน้ำปลา เราจะใส่พร้อมกับข้าวเบือเรียบร้อยเลย แล้วก็จะเอามาเทใส่ เพราะว่าเพื่อความรวดเร็วด้วยครับ จะได้กินเร็วๆ เอาใส่ทีละอย่างมันจะนาน มันจะช้านิดนึง เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาใส่ เอาผักเอานั่นมาใส่ก็คือถือว่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมารออยู่รอกินนำกันครับ เดือดได้ที่แล้วครับ นี่ มาใส่ผักเลยครับ อันนี้จะเป็นยอดบักบวบนะครับ ยอดบวบกำละ 10 บาท ใส่ผักหลายๆ นิดนึงครับ มันจะได้แซ่บ เดี๋ยวมารอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งก่อนครับ ผักโยบเลยครับ เดี๋ยวเราคนก่อน คนแฮงบ่ได้เลย ปลามันจะเปื่อย เดี๋ยวรอให้ผักมันเปื่อยแป๊บนึง ใกล้จะได้กินแล้วครับ นะ เดี๋ยวเรามาใส่นี่ครับ ใบผักอีตู่กันครับ เดี๋ยวผมใส่มือเลยนะครับนะ ใส่ผักอีตู่แล้วก็คือปรุงได้เลยครับ มาเด้อครับเด้อ มากินแกงปลานำกันครับ มาครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ มากินข้าว ข้าวบ่าย อันนี้ก็เริ่มบ่ายแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ นี่ครับ โอเค พอแล้ว โอเคครับ น้ำแดงต้องอยู่ มาครับ มากินข้าวนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่ครับ แกงปลาข่อใส่ยอดบวบครับ หากินยากเด้ ยอดบวบ นี่ มาเด้อครับเด้อ ขอตัวกินข้าวก่อนครับ